อยากเป็นระดับมืออาชีพนะครับนะอยากเก่งแบบมืออาชีพคือคุณจะต้องฝึกดันสายนะครับให้มีสำเนียงนะครับ คือผมจะดันในคีย์ E minor นะครับดังนั้นคือคุณจะต้องรู้ว่าคีย์ E minor เนี่ยนะครับนะมันจะมีโน้ตระยะห่าง โน้ตตัวไหนบ้างตอนนี้คือผมจะดันตัว D มาตัว E คือมันจะห่างกันหนึ่งเสียงเต็มนะครับวิธีการดันสายคือคุณต้องดันไปหาตัว E ให้มันเป็นเสียง E ให้ได้ เหมือนการสไลด์ นะดันก็คือดันไปให้มันเป็นให้มันเป็นเสียง E ไปเลย นะเหมือนกับคุณสไลด์ไป นะคือดันคือคุณจะต้องสั่นสายให้มีพลังด้วยนะครับ ดันตัว E ไปตัว F sharp นะคีย์ E minor จะมีตัว F sharp นะครับนะ F sharp แล้วไป G จะห่างกันครึ่งเสียงแล้ว G แล้วไป A A แล้วไป B ดังนั้นคือวิธีการดันสายพวกนี้สำคัญมากอย่าไปดันให้มันเพี้ยนโน้ตเพี้ยนอะไรนะครับนะ อ่านะครับนะคุณจะต้องฝึกทักษะการขยี้สายพวกนี้ด้วยถ้าคุณอยากเป็นมืออาชีพแต่ถ้าคุณไม่ไม่สั่นสายเนี่ย คือมันสามารถทำได้แต่ว่ามันจะดูฟังดูแบบทำแม่งทำแม่งไม่ค่อยมีอารมณ์นะครับนะอ่า มันก็ทำได้เหมือนกันนะแต่ก็อยู่ที่ที่คุณจะสื่อสารมันจะมีสำเนียงมันจะมีอารมณ์ของมันตีมันจะดูไม่หลวมมันจะมีอารมณ์เวลาดันสายแล้วสั่นสายเนี่ย คือคนฟังมันจะรู้สึกการเข้าถึงอารมณ์จริงๆนะครับสไตล์พวกร็อกพวกบลูนะครับนะดีดไปทั้งหมดเนี่ยมันจะฟังดูมีพลัง นะฝึกบล็อก ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับผมอาจารย์อาร์มสวัสดีครับบ๊ายบาย